มารคืออะไร มารก็คือสิ่งที่ขัดขวางการทำความดี มีหลายรูปแบบ สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึง ระวังมารผจญไม่รู้ตัว ครูบาศรีวิชัยกล่าวถึงบททดสอบ8ประการนี้ เรามีบุญเพียงใด แม้มีมารขัดขวางบุญบารมีเรา แต่ก่อนไปฟังนั้นฝากท่านผู้ฟังช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานมัจฉาเสียงธรรมด้วยนะคะ ครูบาศรีวิชัยหรือครูบาศีลธรรมเป็นครูบาที่ได้รับการนับถือมากที่สุดในแผ่นดินล้านนาและแผ่นดินไทยท่านเกิดในหมู่บ้านที่ยากจนที่บ้านปางจังหวัดลำพูนนับตั้งแต่ท่านเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ท่านก็มุ่งหน้าศึกษาธรรมและยังประโยชน์ต่อพุทธศาสนาตลอดชีวิตของท่าน โดยเฉพาะการสร้างและบูรณะวัดวาอารามทั่วแผ่นดินล้านนาโดยหวังจะให้เป็นที่ขัดเกลาจิตใจ และเป็นศูนย์รวมในการทำความดีของศรัทธาประชาชนทั่วไปคนทั้งประเทศต่างถิ่นมักจะรู้จักท่านในผลงานสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพที่เป็นผลงานชิ้นสำคัญจากหลายร้อยผลงานตลอดชีวิตของท่านต้องพบกับมารมาขัดขวางการสร้างบุญบารมี ตลอดเวลาต้องถูกใส่ร้ายป้ายสีจนอธิกรณ์มีการสอบสวนหลายครั้งกักขังท่านเป็นระยะระยะมารทำกับท่านมากมายสารพัดเพียรพยายามจะสึกท่านให้ได้ด้วยอุบายต่างๆในท่ามกลางมรสุมร้ายเหล่านั้นครูบาเจ้าท่านนิ่งสงบมีเมตตามีอุเบกขาเป็นที่ตั้ง ท่านเพียงบอกว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดในชีวิตคนเรานั้นมารมาในรูปแบบต่างๆเพื่อทดสอบว่าเราเป็นผู้มีบุญบารมีระดับใด ข้อที่1มารมาช่วยเสริมสร้างบุญบารมีหากเราคิดเป็นมีธรรมในใจจริง ข้อที่2มารเข้ามาในชีวิตเพื่อให้เรารู้ว่ากฎแห่งกรรมมีจริงผลแห่งกรรมมีจริง ข้อที่3มารมาในรูปแบบคู่ชีวิตเจ้ากรรมนายเวรมีแต่เรื่องปวดหัวเรื่องร้อนในใจเข้ามาเพื่อให้เรารู้สึกตัวรู้จักที่จะฝึกจิตให้อดทนรู้จักยับยั้งชั่งใจไม่กระทำบาปกรรมตอบสนองรู้ดีรู้ชั่วไม่สร้างเวรกรรมใหม่ผูกพันกันหนักขึ้นไปอีก ข้อที่ 4 มารมาในรูปแบบเพื่อนรอบตัวไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนที่ทำงานเพื่อนบ้านเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เข้ามาทดสอบจริยธรรมคุณธรรมของเราว่าเราอยู่ในระดับใดเข้ามาเพื่อให้เราได้เห็นทางสว่างขึ้นพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นเข้าใจโลกและธรรมมากขึ้น ข้อที่ 5 มารมาในรูปแบบเงินทั้งการอัตคัดขัดสนเพื่อให้เรารู้จักความจริงแท้ของธรรมชาติได้รู้จักตนรู้จักพอประมาณรู้จักใช้ชีวิตที่พอเพียงไม่ประมาทเกิดปัญญาในการมีชีวิตโดยไม่เอาเงินเป็นที่ตั้งก็มีความสุขได้ ข้อที่ 6 มารมาในรูปแบบเงินมากมายที่ยั่วยวนให้เราหลงไหลมาทดสอบกิเลสว่าทดสอบคุณธรรมว่าเราดีจริงหรือไม่ ข้อที่ 7 มารมาในรูปแบบปัญหาในเนื้องานที่เราทำทำให้เราตื่นที่ต้องแสวงหาปัญญาในการแก้ไขทำให้เรารู้ว่าปัญญาของเราอยู่ในระดับไหนต้องเสริมเพิ่มเติมอย่างไร ข้อที่ 8 มารมาในรูปแบบของการขัดขวางการสร้างบุญทำให้เรารู้คุณค่าของบุญที่แท้จริงมาเสริมให้เรามีจิตใจมีศรัทธาไม่ย่อท้อในการสร้างบุญบารมีมากขึ้น ขอให้พิจารณามารในความเป็นจริงในแง่มุมที่เกิดผลขอบุญบารมีจงบังเกิดแก่ท่านทุกคนขอโมทนาสาธุเมตตาธรรมของครูบาเจ้าศรีวิชัย ทีนี้มาดูคำว่ามารมารนั้นมีด้วยกัน5 ฝูงคืออะไรและมีอะไรบ้าง มารก็คือสิ่งที่ขัดขวางการทำความดีมีหลายรูปแบบเช่นมัจจุราชคือความตายที่คอยจ้องตัดรอนชีวิตอยู่ทุกขณะจิตหากประมาทเมื่อใดเพียงหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกก็ตายออกแล้วไม่เข้าก็ตายยิ่งไม่ออกไม่เข้ายิ่งตายเร็วหนักเข้าไปอีก สำหรับฝูงมาร5 ฝูง ฝูงที่ 1ชื่อกิเลสมาร ได้แก่ความขุ่นมัวที่ฝังติดใจคนเราแล้วทำให้เราคิดแต่เรื่องร้ายๆซึ่งถ้าจะถามว่าเกิดจากอะไรก็เกิดจากที่ใจของเราเคลื่อนออกจากศูนย์กลางกายไปแล้วเลยทำให้กิเลสได้โอกาสฝังติดใจแนบแน่นจึงทำให้ใจเกิดความคิดร้ายๆขึ้นเมื่อความคิดร้ายๆนั้นเกิดขึ้นก็เลยทำให้เราคิดพูดทำแต่ในสิ่งไม่ดีเป็นการตัดรอนความดีของเราลงแล้วเราเองก็กลายเป็นเสนาหรือผู้รับใช้ของเทวบุตรมารไปอีกทอดหนึ่งด้วย มารฝูงที่สองชื่อเทวบุตรมาร ซึ่งอยู่นอกตัวเราแต่ก็พร้อมจะเข้าสิงในตัวเราหรือทำลายความนิ่งของใจเราให้เกิดความรำคาญเช่นพอจะนั่งสมาธิอ้าวยุงกัดรบกวนกลิ่นที่เกิดมาทำให้ใจไม่พอใจหงุดหงิดเผลอเมื่อไหร่ก็ได้มันไม่สามารถมีตัวตนจริงๆได้พร้อมที่จะแสดงตัวออกมาด้วยกายหยาบก็ได้ด้วยกายละเอียดก็ได้แม้แต่ท้องพระอรหันต์อย่างพระโมคคัลลานะซึ่งมีฤทธิ์มากมันก็ยังเข้าไปได้ง่ายๆหากมันได้โอกาสก็พร้อมจะกวนเราทันที ฝูงที่สามชื่อมัจจุราช คือความตายที่คอยจ้องตัดรอนชีวิตอยู่ทุกขณะจิตหากประมาทเมื่อใดเพียงหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกก็ตายออกแล้วไม่เข้าก็ตายยิ่งไม่ออกไม่เข้ายิ่งตายเร็วหนักขึ้นไปอีกรวมทั้งความกลัวตายที่พลอยผสมโรงริดรอนกำลังใจด้วย ฝูงที่สี่ชื่อขันธมาร ได้แก่ร่างกายและจิตใจของเราที่ไม่สมประกอบพิการไปด้วยเหตุอันใดอันหนึ่งเช่นสุขภาพไม่ดีร่างกายเสื่อมโทรมเจ็บไข้ได้ป่วยก็เลยทำให้ขันของเราเป็นมารแก่ตนเองแม้ที่สุดการที่กินข้าวผิดเวลานอนดึกดึกดื่นดื่นหรืออยู่ในอิริยาบถเดียวต่อเนื่องกันไปนานๆเช่นนั่งนานๆเลยทำให้ปวดเมื่อยเกินเหตุรวมทั้งการที่ตัวเรามีประสาทสัมผัสเสื่อมความจำเสื่อมความคิดไม่แล่นการตัดสินใจยืดยาดไม่เด็ดขาดเหล่านี้เป็นต้นสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นขันธมารบั่นทอนความดีของเราลงทั้งสิ้น ฝูงที่ห้าชื่ออภิสังขารมารได้แก่ผลของกรรมชั่วที่ร้ายแรงมากๆในอดีตที่ตามมาล้างมาผลาญเราแม้เราเลิกการกระทำเหล่านั้นแล้วบาปกรรมก็ยังตามล้างผลาญไม่ลดละเช่นกำลังจะรับปริญญาแต่กรรมตัดรอนถึงชีวิตเสียก่อนหรือกำลังรุ่งรุ่งอยู่ก็ต้องประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหันซึ่งเรียกว่ามีผลยิ่งใหญ่มากไม่มีบุญอะไรมาช่วยได้ ถามว่าแล้วเราจะต้องทำอย่างไรกับมารทั้งห้าฝูงนี้มันจึงจะหมดฤทธิ์ไม่สามารถมาขัดขวางการกระทำความดีของเราอีกต่อไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในมารเถยสูตรว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการก้าวล่วงบ่วงแห่งมารแล้วย่อมรุ่งเรืองดุจพระอาทิตย์ฉะนั้นธรรมสามประการเป็นไฉน ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบแล้วด้วยศีลขันธ์อันเป็นของพระอเสขะหนึ่งเป็นผู้ประกอบแล้วด้วยสมาธิขันธ์อันเป็นของพระอเสขะหนึ่งเป็นผู้ประกอบแล้วด้วยปัญญาขันธ์อันเป็นของพระอเสขะหนึ่ง ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบแล้วด้วยธรรมสามประการนี้แลก้าวล่วงบ่วงแห่งมารแล้วย่อมรุ่งเรืองดุจพระอาทิตย์ฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่า ภิกษุใดเจริญศีล สมาธิ และปัญญาดีแล้ว ภิกษุนั้นก้าวล่วงบ่วงแห่งมารได้แล้ว ย่อมรุ่งเรืองดุจพระอาทิตย์ฉะนั้น น้อมกราบคติธรรมคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอขอบพระคุณขออนุโมทนาสาธุผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงข้อมูลดีๆแบบนี้เพื่อนำมาเผยแผ่ให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ขอขอบพระคุณค่ะ